สึกตรงข้ามกับคำพูดของดิฉันก็ตาม แล้วใครไปว่า แล้วใคร ไปว่าหมายถึงอย่างอื่นล่ะ หรือว่า เป็นไรของเธอเนี่ย แล้วทำไมเธอต้องยอมให้ผู้กำกับเขากดขนาดนั้นด้วย เป็นฉันนะสวนกลับไปนานแล้ว แล้วทำไมต้องยอมให้ผู้กำกับเขากดขนาดนั้นด้วย เป็นฉันนะสวนกลับไปนานแล้ว เป็นไรของเธอเนี่ย ทำไมเธอต้องยอมให้ผู้กำกับเขากดขนาดนั้นด้วย ต้องยอมให้ผู้กำกับเขากดขนาดนั้นด้วย เป็นฉันนะสวนกลับไปนานแล้ว เป็นอะไรของเธอเนี่ย แล้วทำไมเธอ ต้องยอมให้ผู้กำกับเขากดขนาดนั้นด้วย เป็นฉันนะ สวนกลับไปนานแล้ว เป็นอะไรของเธอเนี่ย ทำไมเธอต้องยอมให้ผู้กำกับ ทำไมเธอต้องยอมให้ผู้กำกับ เขากดขนาดนั้นด้วย เขากดขนาดนั้นด้วย ถ้าเป็นฉันนะสวนกลับไปนานแล้ว เป็นอะไรของเธอเนี่ย แล้วทำไมเธอต้องยอมให้ผู้กำกับเขากดขนาดนั้นด้วย เป็นฉันนะ สวนกลับไปนานแล้ว